สวัสดีครับ ช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม คนพลัดถิ่นหากินแดนไกลครับผม พาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับ สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้อง ทั่วโลกทั่วประเทศครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับ เฮาก็มารีวิวแกะดูแลความเรียบร้อยเหมือนเดิมครับผม พาพี่น้องชม ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับ ตอนนี้ก็รีดนมแกะเสร็จแล้วครับ ถึงเวลาดูแลความเรียบร้อย กวาดหญ้า เปิดไฟ ดูแลทุกอย่างครับ ก่อนสิได้พักเบรก พ้อกันเฮ็ดงานอีกมื้ออื่นเช้าครับผม ก็เลยมาอัปเดตสถานการณ์ ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวนี้ก็กินหญ้าเก่งหลายพี่น้องเอ้ย กินบ่เกลี้ยง กินจนเกลี้ยงครับผม บ่เหลือเลย หิวหลาย กินดีคัก หญ้าเขียว ทั้งกินทั้งดื้อทั้งห้าวครับมื้อนี้ครับ มากวนก็ได้ จากได้จับพักแยกมื้อสองมื้อแล้วก็ปล่อยมาทับใหม่ครับผม อันนี้ก็กินจนเกลี้ยงครับ วันอังคารนี่จะได้ขายแกะตัวผู้อีกประมาณ 40 ตัวครับผม ว่าโทรไปบอกเขาแล้ว ประมาณ 60 70 โล 80 โล ก็มีครับ ว่าเขาจะได้ขายตัวผู้ออกหลายๆ เริ่มใหญ่แล้วครับ ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว วันอังคารนี่เขาจะได้ขายออกหลายครับ นับไปอยู่ น้ำหนักดีๆ ก็อยู่ประมาณ 40-50 โตครับ ตอนนี้ก็ดูแลความเรียบร้อยเรียบร้อย ทำความสะอาด กวาดหญ้า เปิดน้ำ เหลือเปิดน้ำให้คอกตัวผู้ครับผม รอปล่อยทับตัวแม่อีก ผสมเทียมกับตัวแม่อีก ผสมกับตัวแม่อีกก็สิอีกอยู่ประมาณ 6-7 ตัวครับ ตอนนี้ กินเก่งครับ เอาหญ้าให้หลายๆเลยครับ ตอนเที่ยง ตอนบ่าย กินเกลี้ยงหมดละ บ่คุ้มคืน ดื้อหลาย ห้าวหลาย นี่ก็แกะน้อยครับ กำลังสิได้ฉีดวัคซีนพี่น้อง คันได้คัดตัวผู้ตัวแม่อยู่ หลายๆ 200-300 นะครับนี่ สองคอกนี่ นี่ครับตัวผู้ เหลือปล่อยทับใส่แกะตัวแม่อีกคอกหนึ่งครับ เพราะว่าเขาผสมเทียมมีอยู่สามคอก เปิดน้ำให้ หลายคักหลายนะครับนี่ คัดตัวผู้ตัวแม่นี่ โอ้ เมื่อยย้อนไปเด้นี่ แกะน้อย กำลังสิใหญ่เป็นสาว กำลังสิใหญ่เป็นบ่าวครับ วันนี้เขาก็จะได้ตัดขนแล้วก็ฉีดวัคซีน ตอนนี้ก็ประมาณสิทุ่มหนึ่งครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องสนับสนุนคือเก่าครับ ช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับ คนพลัดถิ่นหากินแดนไกลครับ พาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยว งานเกษตรฟาร์มเลี้ยงแกะที่อิสราเอลครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็อย่ากดข้ามครับผม กดติดตามกดระฆังครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่ FC ทั่วโลกครับผม เรื่องแกะ คันผู้ใดอยากฮู้วิธีเลี้ยง ฮู้วิธีให้อาหาร คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ รับฟัง สิ่งใดที่เรียนรู้มาก็สิบอกพี่บอกน้องเบิด การดูแลจั่งใดสิให้บ่ให้มันตายบ่ ดูแลเลี้ยงจั่งใดให้มันแพร่พันธุ์หลายๆครับ ฝากพี่ฝากน้องคอมเมนต์สอบถามได้ครับผม ผู้ใดสนใจ ฟาร์มเลี้ยงแกะครับ ตัวนี้คือเลี้ยงแกะนมครับ นมเฮ็ดชีส เอานมเฮาไปทำชีสทำโยเกิร์ต ชีสแกะครับ ส่งออก ส่งกินประเทศทั่วโลกครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับ กดติดตามกดสนับสนุนช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องซอยดันซอยเชียร์ครับ คนพลัดถิ่นหากินแดนไกลครับ เฮ็ดงานเกษตรประเทศอิสราเอลครับผม ถึงสิเกิดสงครามจั่งใดก็หาเงินคือเก่าครับ เดี๋ยวถ่ายให้มันได้พอ 8 นาทีครับผม เดี๋ยวจะได้ปิดคลิป ตอนนี้ก็หลายนะครับ แกะ ขายตัวผู้ออกก็สิเบาบางลง ก็สิเหลือซุมนี้ก็สิเป็นตัวผู้ใหม่ เป็นบ่าวใหม่ เป็นแม่สาวอีก กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับผม ช่องเขยบ้านเชียง Channel เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ